หลังจากเราเอาชุดนี้นะเพื่อนรักไปใส่กับรถแล้วจะเป็นแบบนี้ และนี่คือชุดกันรอยเคฟล่าของ Toyota Fortuner โฉมปัจจุบัน เพื่อนรักลองดูความเงานะ เพื่อนรักลองดูความฉ่ำนะของชิ้นงานนะ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแสงธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เปิดไฟช่วยนะครับ ไม่ได้ใช้แอปในการทำให้มันดูเงาดูฉ่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็นแสงธรรมชาติ ชิ้นงานทุกชิ้นของที่นี่นะครับ เป็นมาตรฐานแลกเกอร์ 2K รถยนต์นะครับ ให้ดูแบบระยะประชิดนะครับแลกเกอร์ 2K รถยนต์ของเรานะครับพ่นซ้ำให้ทั้งหมด 3 รอบนะครับ เพื่อความหนาของชิ้นงาน เพื่อความเงาของชิ้นงานนะครับ เพื่อความฉ่ำของชิ้นงาน แล้วเรามีอะไรจะให้เพื่อนรักดูนะจ๊ะ นี่เราเทียบให้ดูนะ กับของตามท้องตลาดทั่วไป นี่เราเทียบให้ดูนะเพื่อนรัก เพื่อนรักไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ ราคาเนี่ยเท่ากับตามท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าเราทำให้มันดีกว่าเท่านั้นเอง เพื่อนรักลองดูลายนะ เพื่อนรัก นี่เพื่อนรักลองดูลายนะ นี่ลายของที่เนี่ยจะตรงเป๊ะเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้เลยเพื่อนรัก แต่ของตามท้องตลาดเห็นไหมนี่ งอโค้งบิดเห็นไหมนี่การจบขอบเห็นไหมดูเพื่อนรักเนี่ยจบขอบเนี่ยเขาก็จะจบมาแบบนี้เห็นไหม นี่ดูการจบขอบเห็นไหม นี่ดูงานจบขอบของเรานะ เพื่อนรักนี่ดู เห็นไหมเข้าทุกเหลี่ยมเข้าทุกมุมเพื่อนรัก หลังจากเราเอาชุดนี้นะเพื่อนรักไปใส่กับรถแล้วจะเป็นแบบนี้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
เอาละหลังจากเพื่อนรักเห็นแล้วว่าใส่กับรถแล้ว สวยแบบไหน มิติแบบไหน ความเงาแบบไหน ไม่ต้องลังเลเพื่อนรัก ทักเข้ามาได้เลย ใน inbox นะ งาน 9928 เพื่อนรักมีขายช่องทางเดียวขายตรงจากโรงงานนะครับ นอกเหนือจากช่องทางนี้ที่เพื่อนรักเห็นอยู่นะ ไม่ใช่งานของเรานะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind.